ราศีต่อไป ราศีกุม ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระสังทอง ใบที่สองศาลหลักเมือง ใบที่สามแม่นาคพระโขนง ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมสักนิดนึงก่อนนะฮะครั้งนี้ครับประจำเดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมครับชาวราศีกุมครับครั้งที่แล้วนะครับไพ่ของท่านออกมาดีครั้งนี้ ดีเช่นเดียวกัน อุปสรรคต่างๆที่ชาวราศีกุมนะครับถั่งโถมนะครับเข้ามานะฮะผมเชื่อเหลือเกินเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมได้ทำตามนะฮะตามที่ไพ่รัตนะบอกหรือ ทุกท่านนะฮะที่ผม เรียนแจ้งว่าไปไหว้แบบนี้นะครับทำบุญแบบนี้นะฮะจะทำให้ชีวิตของเราหรือชาวราศีกุมเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันครับไพ่ใบแรกครับพระสังทองครับคุณผู้ชมครับชาวราศีกุมครับถ้าท่านมีโอกาสนะครับหรือนะครับท่านอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ทำกิจการใหม่นะครับหรืออยากจะทำโครงการอะไรใหม่ๆติดต่อการเจรจาการประสานงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นนายหน้าซื้อที่ขายที่นะครับหรือดีลงานยักษ์ๆนะครับครั้งนี้นะครับไพ่พระสังทองเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมแล้วคุณผู้ชมครับความหมายของพระสังทองก็คือว่าหรือพ่อเงาะเราเนี่ย ก็คือว่า คิดสิ่งใดก็จะสมปรารถนาคุณผู้ชมนึกภาพพระสังทองออกไหมฮะ นึกภาพพระสังทองออกใช่ไหมฮะชาวราศีกุมในขณะนั้นท่านเจ้าเมืองเจ้าเมืองหนึ่งนะครับอยากจะให้ลูกสาวเนี่ย แต่งงานนะครับก็ทำการเสี่ยงพวงมาลัยเผอิญนะครับรจนาก็ได้เห็นพ่อเงาะเนี่ยฮะเห็นรูปงามนะครับที่อยู่ในกายนะครับในเงาะเนี่ยนะครับว่าโอ้โหนี่คือเทพบุตรเลยแต่ว่าทุกท่านหรือทุกคนประจักษ์แก่ตาว่าเอ้ยอันนี้คือเงาะป่าซาไกหรือเปล่าเหมือนเงาะเลยทำไมโอ้โหไม่ดูแล้วไม่น่าดูไม่น่าอภิรมเลยนะครับแต่รจนาเนี่ยก็ได้เสี่ยงพวงมาลัยให้กับพระสังทองทีนี้ท่านเจ้าเมืองก็โมโหสิครับคุณผู้ชมครับก็เลยออกความคิดนะครับขึ้นมาว่าใครหาเนื้อหาปลาได้นะครับใครหานู่นหานี่นั่นนี่ได้อะไรเงี้ยก็จะยกลูกสาวให้นะครับแล้วเหล่าหัวเมืองเหล่าเจ้าเมืองต่างๆนะครับก็ไปตะเวนหาเนื้อหาปลาเพื่ออยากจะได้รจนานะครับมาเป็นคู่ครอง แล้วพ่อเงาะเนี่ยท่านจะมีมนต์หรือเรียกว่าคาถาจินดามณี คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะพระคาถาจินดามณีเนี่ยสามารถเรียกเนื้อเรียกปลาและเรียกหลายสิ่งหลายอย่างได้นะครับ แล้วเนื้อหรือแม้แต่กระทั่งปลาเนี่ยพ่อเงาะก็จะเรียกมาอยู่กับพ่อเงาะทั้งหมดเรา หัว คู่แข่งนะครับต่างๆนะครับก็บอกว่าถ้าอยากได้เงาะเอาเฉือนจมูกสิเฉือนหูหน่อยเฉือนอะไรหน่อยทำให้หน้าตา ไม่น่าดูนะครับ แล้วเนี่ยแหละครับคือเหตุผลหนึ่งที่ชาวราศีกุมจะต้องเริ่มปฏิบัติเดือนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยากบอกชาวราศีกุมว่าคุณผู้ชมรู้จักพระคาถา จินดามณีหรือมนต์จินดามณีไหมฮะ คุณผู้ชมนะครับลองสวดมนต์จินดามณีดูสักครั้งหนึ่งเอาเป็นตามกำลังวันทำสัก30วันใครอยากมีอยากประสบความสำเร็จในโปรเจกต์ใหญ่ๆเพราะหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ศาลหลักเมืองหรือแม่นาคพระโขนงเป็นไพ่ที่ดีๆทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมฟังผมให้ดีชาวราศีกุมฟังให้ดีถ้าคุณผู้ชมเกิดวันอาทิตย์สวดพระคาถาจินดามณีสัก6จบวันจันทร์18จบหลายท่านท้วงติงมาว่าอาจารย์วันจันทร์ต้อง15นะบางคนเขียนใต้คอมเมนต์ว่าอาจารย์วันจันทร์ต้อง16นะเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วแต่สะดวกคุณผู้ชมเลยว่าคุณผู้ชมอยากจะสวด15 16หรือ18นะครับในส่วนของวันจันทร์ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องยากในส่วนของวันอังคารครับสวดสัก8จบวันพุธกลางวัน17ครับพุธกลางคืน12วันพฤหัสบดี19จบวันศุกร์21ครับและวันเสาร์10จบลองสวดมนต์จินดามณีตามกำลังวันนี้แล้วลองตั้งจิตอธิษฐานให้ดีคุณผู้ชมทำทุกวันนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบบางคนบอกว่าอาจารย์หนูทำตามอาจารย์แล้วยังไม่สำลิดผลเลยแต่ราศีกุมครั้งที่แล้วนะครับ ทำตามแล้วก็สำลิดผลหลายคนหลายท่านอยู่เหมือนกันต้องขอขอบพระคุณชาวราศีกุมก่อนเลยนะครับครั้งที่แล้วนะครับได้ไพ่ยี่ก้อหงผมบอกแล้วไม่ต้องส่งของมาให้ผมดีครับผมโล่งใจเลยครั้งนี้ไม่ได้และไพ่ยี่ฮ่อกงนะครับแต่จะเป็นโชคทางด้านการงานแทนนะครับไม่ต้องส่งอะไรมาให้ผมนะครับเก็บให้คุณพ่อคุณแม่รับประทานเก็บให้บุตรให้ธิดาของท่านกินให้ลูกท่านกินให้สามีให้ภรรยากินนะครับไม่ต้องเป็นห่วงผมผมสบายแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะครับมาถึงพระคาถาจินดามณีคุณผู้ชมครั้งนี้สวดตามกำลังวันสักนิดหนึ่งแล้วจะทำให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จงานนี้มีดิวยักษ์ยักษ์อยู่นะครับในตามดวงชะตานะครับแล้วดวงเมืองเนี่ยเมษาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วประเทศไทยของเราสยามประเทศของเราไทยแลนด์ของเรานะครับเข้าเดือนเมษานี้กำลังเมืองเราแข็งแกร่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและไพ่ใบนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมมุ่งหน้าสู่ศาลหลักเมืองทำบุญทำทานสักครั้งหนึ่งไปกราบสักการะองค์พระศาลหลักเมืองสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขอโชคขอลาภขออำนาจวาสนา นำน้ำมนต์มาปะพรมบ้านเรือนปีใหม่ไทยแล้วส่งเสริมวาสนาขับไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกไปทำตามนี้แล้วชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างที่สุดครับไพ่ใบสุดท้ายแม่นาคพระโขนงครั้งนี้ใครอยู่ทางฝั่งโซนสุขุมวิทนะครับไม่สามารถเดินทางมากราบสักการะศาลหลักเมืองได้ผมแนะนำให้ไปไหว้แม่นาคพระโขนงพาคุณพ่อคุณแม่ไปพาลูกไปพาสามีไปขอบุญบารมีขออิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์แก่แม่นาคพระโขนงสักครั้งหนึ่ง ชีวิตของเรานะครับจะได้ราบรื่นและร่ำรวยรุ่งเรืองตลอดทั้งปีนี้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันครับไพ่ใบแรกครับคุณผู้ชมขอขมากรรม ใบที่2ปล่อยป่าใบที่3เติมน้ำมันตะเกียงโอ้โห คุณผู้ชมผมเห็นแล้วว่าถ้าใครยังติดปัญหาอยู่นะครับอาจารย์เงินหนูไม่ค่อยดีเลยอาจารย์หนูคุยกับสามีไม่รู้เรื่องหัวหน้างานก็ไม่เข้าใจลูกน้องก็ไม่เข้าใจหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้มีอุบัติเหตุบ่อยมากเจ็บปวดบ่อยมากรถจอดอยู่เฉยๆก็มีริ้วรอยโดนเฉี่ยวโดนชนครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับขอขมากรรมสักครั้งหนึ่งเตรียมธูปสัก16ดอกพิมพ์เข้าไปใน Google บทขอขมากรรมคุณผู้ชมอ่านตามนั้นแล้วชาวราศีกุมภ์ขอขมากรรมสักหนึ่งครั้งชีวิตของท่านจะได้รุ่งเรืองและราบรื่นนะครับคุณผู้ชมนี่แหละคือปัญหาบางทีทำธุรกิจไม่สำเร็จบางทีทำการค้ามันก็ไม่ค่อยเข้าเป้าลูกค้าไม่ค่อยมาซื้อของเราไม่ค่อยเข้ามาหาเราเลยเราจะทำยังไงดีตั้งใจทำให้ดีครับคุณผู้ชมครับสวดมนต์จินดามณีสักนิดหนึ่งแล้ววันนี้หลังจากฟังคลิปผมแล้วจุดธูป16ดอกขอขมากรรมสักนิดหนึ่งเห็นไหมล่ะว่ามันไม่ยากเลยคุณผู้ชมเราทำด้วยตัวเองอย่าลืมนะครับกรรมเนี่ยเราเป็นคนสร้างฉะนั้นเราเนี่ยต้องเป็นคนแก้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่ามี3สิ่งที่จะแก้กรรมได้1นะครับสวดมนต์เจริญภาวนา 2ทำบุญเพื่อละจากความตนี 3นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจอยู่กับตัวเองคุณผู้ชมพยายามทำตาม3อย่างนี้1นะครับสวดมนต์เจริญภาวนาการสวดมนต์เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับทำให้เราว่างทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านนึกออกไหมฮะเราก็จะมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรา 2ทำบุญเพื่อละจากความตนีคุณผู้ชมไม่ต้องจำเป็นเลยที่จะต้องไปทำบุญโอ้ยทำ100 บาท500 บาท 5,000 บาท5 ล้านบาท คุณผู้ชมทำ5 บาทก็พอหรือถ้ามากหน่อยก็ทำเท่าอายุ อายุ 40 ทำ 40 50 ทำ 50 เอาแค่นี้พออย่าไปกู้หนี้ยืมสินใครมาทำบุญ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีผมพูดเกือบทุกคลิปเลยนะครับมีแม่หญิงท่านหนึ่งท่านถามสมเด็จพุทธจารย์โตว่าสมเด็จเจ้าคะดิฉันเนี่ยทำบุญสร้างวัดอยู่คนเดียวดิฉันจะได้อานิสงส์ตรงนี้มากไหมองค์สมเด็จพุทธจารย์โตท่านก็เมตตาครับคุณผู้ชมท่านก็บอกว่าโยมโยมจะสร้างวัดทั้งวัดหรือโยมจะทำบุญแค่1 สตางค์อานิสงส์ก็ได้เท่ากันเห็นไหมล่ะว่าแม้ขนาดองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเจ้าอาวาสแห่งวัดระฆังท่านยังตรัสแบบนี้แล้วคุณผู้ชมล่ะเราจะไปทำมากทำไมบางทีนะครับเราเห็นคุณยายเราเห็นคุณย่าเราทำบุญเยอะนะครับแต่เวลาลูกหลานขอสตังค์ก็กลับไปโกรธอีกอันนี้ไม่ได้นึกออกไหมฮะดูแลคนในบ้านก่อนไม่จำเป็นอย่าไปทำเยอะแต่จงทำด้วยหัวใจแต่จงทำด้วยความตั้งใจ เอาเพียงเท่านี้ชาวราศีกุมก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันครับ ไพ่ใบที่2การปล่อยปลาปล่อยปลาครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยากให้คุณผู้ชม เสียสตุ้งสตังสักนิดหน่อยนะครับซื้อปลาหน้าเขียงเอาแค่ตัวเดียวก็พอหรือ2ตัวก็ได้บางคนมีกำลังทรัพย์เยอะก็ปล่อยเยอะบางคนมีกำลังทรัพย์น้อยก็ปล่อยน้อยปล่อยปลาหน้าเขียงครั้งนี้เหมือนกับเป็นการช่วยชีวิตบางคนบอกไม่ถนัดเลยถ่ายชีวิตโคกระบือช่วยหมาแมวได้ไหมทำได้ทุกอย่างเลยขอให้ทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายเห็นไหมล่ะครับว่าการช่วยชีวิตหรือการต่อชีวิตครั้งนี้บางทีคุณผู้ชมอาจจะนึกว่าฉันติดขัดเหลือเกินฉันทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเหมือนเมื่อปีที่แล้วเหมือนเมื่อ2ปีที่แล้วเลยแม้ในขนาดโควิดฉันว่าฉันหากินคล่องกว่านี้นะนี่โควิดหมดแล้วทำไมมันลำบากจังคุณผู้ชมขอขมากรรมนะครับแล้วลองปล่อยป่าหน้าเขียงดูสักครั้งหนึ่งนี่แหละคือปัจจัยพื้นฐานคือปัจจัยสำคัญที่จะกระชับหรือจะยกระดับของชาวราศีกุมให้ขึ้นมา ใช้ชีวิตได้อย่างเจริญรุ่งเรืองได้แน่นอนใบสุดท้ายเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะครับว่าใบแรกขอขมากรรมใบที่2ปล่อยป่าหน้าเขียงใบสุดท้ายเติมน้ำมันตะเกียงอะไรที่มันติดขัดอะไรที่มันไม่ราบรื่นมันมืดมิดเหลือเกินมองไม่เห็นแสงสว่างเลยครั้งนี้มีโอกาสแล้วคุณผู้ชมเติมน้ำมันตะเกียงสักนิดหนึ่งไปร้านขายของชำหรือร้านสะดวกซื้อนะครับ ซื้อน้ำมันพืชสักขวดหนึ่งยี่ห้อใดก็ได้เดี๋ยวถามผมอีกอาจารย์ยี่ห้อนี้ได้ไหมยี่ห้อนั้นได้ไหมยี่ห้อไหนก็ได้ครับขวดเล็กๆขวดหนึ่ง12 บาทหรือขวดหนึ่ง15 บาทไปเติมน้ำมันตะเกียงซะหน่อยแล้วหยอดตู้ทำบุญสัก5 บาท10 บาทกระชับดวงเราส่งเสริมดวงเรา อะไรที่มันติดขัดมันจะได้ราบรื่นอะไรที่มันมืดมิดมันจะได้เป็นแสงสว่างนำทางให้แก่คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับลองทำตามนี้ดู ขอขมากรรมปล่อยปลาและเติมน้ำมันตะเกียงด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์นะครับของคุณผู้ชมที่ได้ฟังคลิปนี้ทุกท่านครับครั้งนี้เป็นปีใหม่แล้วเหนือสิ่งอื่นใดถึงแม้ไพ่ดูแลบิดามารดาหรือบุพการียังไม่เกิดขึ้นใครเดินทางกลับบ้านเที่ยวนี้ไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปกอดท่านพาท่านไปกินข้าวพาท่านไปวัดไปทำบุญนำความรักนำความสุขไปมอบให้ท่าน ท่านมีบุญคุณกับเราพรของพ่อแม่เราคือพรอันประเสริฐที่สุดพรปู่ย่าตายายเราคือพรอันประเสริฐที่สุดพรของครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณเราคือพรอันประเสริฐที่สุดแล้วครั้งนี้สงกรานต์นี้ไปกราบท่านไปไหว้ท่านบางทีท่านอาจจะให้ศีลให้พรดีๆแก่ชาวราศีกุมชีวิตของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองและมีสติปัญญาความสามารถมาประกอบหน้าที่การงานใครรับราชการทำงานรัฐวิสาหกิจบริษัทเอกชนน้อยใหญ่ทั้งหลายเสริมดวงเสริมมงคลตรงนี้ก็จะทำให้คุณผู้ชมก้าวข้ามจากวิกฤตครั้งนี้ได้เช่นเดียวกัน ทำเถอะครับความดีดูแลบุพการีดูแลผู้มีพระคุณทำบุญเพื่อละจากความตนีสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่กับลมหายใจมันอุทิศบุญอุทิศกุศลให้เหล่าภพภูมิครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวร ชาวราศีกุมครับทำง่ายๆไม่ต้องไปเสียเงินทำพิธีบางคนโดนค่าทำพิธีหลายพันบาทหลายหมื่นบาทกลับมาแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จไพ่รัตนะบอกกับชาวราศีกุมแล้วว่าทำง่ายๆทำด้วยตัวเองแต่ขอให้ตั้งใจ ทำอย่างที่สุด ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับชาวราศีกุมครับผมอยากให้ชาวราศีกุมพิมพ์คำว่าราศีกุมให้ผมสักนิดหนึ่งครับในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิผมจะอุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีกุม สงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยแล้ว อวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ไม่ขาดมือเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาทุกท่านครับ
การหยุดงานสังคมชาวบ้านสิ